แม่ แม่ก็รอตรงนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวไอ้ลูกที่แม่เก็บไปเลี้ยงก็มารับแล้ว
ตอง ฉันยกทุกอย่างให้แกหมดแล้ว แกจะไม่ดูแลฉันเลยเหรอ
แม่ดูสิฮะตั้งแต่แม่เข้ามาอยู่ในบ้านตองเนี่ยบ้านตองสกปรกเลอะเทอะไปหมดแล้วตั้งแต่แม่เข้ามาเนี่ยตองกับพี่น็อตทะเลาะกันทุกวันเลย แม่แม่ต้องเข้าใจนะลูกสาวที่แต่งงานออกไปแล้วมันก็เหมือนคนนอกแล้วแม่
ตอง ตองอย่าไล่แม่ไปไหนเลยนะลูก ตองเป็นลูกแท้ๆของแม่ ถ้าตองไม่ดูแลแม่ แล้วแม่จะไปอยู่กับใครได้อีกล่ะ ตอนนี้ขาแข้งแม่ก็ไม่ดีแล้วนะลูก
แม่แก่แล้วขาแม่ไม่ดีเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับตองฮะ ถ้าแม่อยากจะให้มีคนมาดูแลแม่แม่ก็ไปให้ลูกบุญธรรมมาดูแลแม่นู่นแล้วก็ไม่ต้องมาอยู่กับครอบครัวตองแล้วแล้วตองจะบอกแม่เป็นครั้งสุดท้ายนะ แม่ไม่ต้องกลับไปที่บ้านตองอีก ถ้ากลับมานะตองจะพาแม่ไปส่งบ้านพักคนชราจริงๆด้วย
ตองตองลูกตองอย่าทำแบบนี้กับแม่เลยนะตอง ตอง
ตองมันทิ้งแม่ไว้อยู่ตรงนี้แล้วมันก็เดินหนีไปเหรอครับ
ปอน ปอนหาแม่เจอได้ยังไงอะลูก
ก็ตองมันโทรมาบอกผมให้ผมมารับแม่แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ตองมันเข็นแม่มาไว้ตรงเนี้ย แล้วมันก็เดินหันหลังหนีแม่ไปเลย ตอนเนี้ย แม่ไม่มีที่อยู่แล้วนะปอน
แม่ทำให้ตองตั้งหลายอย่างตองมันไม่เคยรู้เลยเหรอบ้านที่ตองอยู่เนี่ยก็เป็นเงินเก็บที่แม่ซื้อให้ตองแล้วตองมันยังกล้าไล่แม่ออกจากบ้านแบบนี้อีกเหรอครับ ตองมันยังมีความเป็นคนอยู่ไหมเนี่ย แต่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมอยู่ตรงนี้แล้วผมจะคอยดูแลแม่เองครับ
แม่ขอบคุณสวรรค์เหลือเกิน ที่ทำให้แม่ได้เจอกับปอน
บุญคุณของการเลี้ยงดูเนี่ยมันยิ่งใหญ่เสมอครับถึงผมจะเป็นเด็กที่แม่เก็บมาเลี้ยงเนี่ยแต่ผมก็จะคอยดูแลแม่ครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะงั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าครับแม่ ไปครับ ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะครับแม่
โอ้ยพี่นิดฉันตามหาตั้งนานมาอยู่นี่เอง เมื่อกี้น่ะฉันโทรหาลูกสาวพี่จะบอกว่าไอ้ที่พี่ขายไร่อ่ะมันได้เงินแล้วนะแต่ลูกสาวพี่เขาบอกว่าพี่กลับต่างจังหวัดไปแล้วนี่มันเป็นแบบนี้พี่นิดที่พี่ขายไร่ได้ทั้งหมดอ่ะมัน1,800,000ใช่ไหมไอ้เงิน1 ล้านอ่ะเขาโอนเข้าบัญชีให้แล้วส่วน80,000เขาให้เงินสดจ้าอ่ะเอาไปสิ
จ้ะ
แล้วพี่ก็ต้องเก็บไว้ดีๆด้วยนะ
ขอบใจมากนะยายฟ้าน้องสาวของพี่อุตส่าห์เดินเรื่องให้พี่จนพี่ได้เงิน
ไม่เป็นไรพี่นิดเราเป็นพี่น้องกันยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ
จ้ะ
สวัสดีครับ
จ้ะ
แม่ครับ แม่เก็บเงินเอาไว้ดีๆนะครับ ส่วนของพวกเนี้ย เดี๋ยวผมถือให้เองครับ
จ้ะ
ไปกันครับแม่
จ้ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ แม่คะ แม่กลับบ้านกับตองเถอะนะคะ เดี๋ยวตองจะกลับไปทำของอร่อยๆให้แม่กินนะคะ
ไม่ไปฉันไม่กลับบ้านไปกับแกหรอก
แม่ไปก็ไม่ไปค่ะ แต่เงินขายไร่เนี่ยแม่ต้องเอามาให้ตองทั้งหมดนะคะแล้วก็บัตร ATM ของแม่ด้วยเอามาค่ะ
ไม่ให้ ฉันไม่มีทางให้แกแน่นอน
ถ้าแม่ไม่ให้ตองแม่จะให้ใครคะเอามานี่เลยค่ะ
นี่ตอง ทำอะไรของตองเนี่ยหลีกไปเลยนะ
นี่พี่ปอนกล้าผลักตองเหรอเนี่ย อ๋อหรือว่าเงินทั้งหมดเนี่ยแม่จะให้ลูกบุญธรรมของแม่คนนี้ฮะ แม่ ตองต่างหากนะที่เป็นลูกแท้ของแม่อนาคตแม่ก็ต้องพึ่งพาตองเอาเงินมาให้ตองเลย
นั้นแกก็คิดเอาละกัน ว่าฉันควรจะให้ใครกันแน่ ระหว่างลูกแท้ๆของตัวเองที่ไม่เคยเลี้ยงดูฉันกับลูกบุญธรรมที่คอยเลี้ยงดูฉันมาตลอด ฉันว่าแกน่าจะรู้นะว่าฉันจะให้ใครเงินทั้งหมดที่ฉันมีฉันจะยกให้ปอนทั้งหมดส่วนแกอย่าคิดเลยนะว่าจะได้เงินจากฉันไปแม้แต่สักบาทเดียว
แม่ แม่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะแม่จะเอาเงินไปให้ลูกบุญธรรมของแม่ได้ยังไงจะไม่ให้ตองสักบาทเดียวเลยเหรอ
ฉันยอมเสียสละเงินทั้งหมดที่ฉันมีซื้อบ้านให้แก แต่พอฉันไม่มีเงิน แกกลับผลักไสไล่ส่งฉันอย่างกับหมูกับหมาคนอย่างแกจะไปไหนก็ไป ต่อไปเนี่ยฉันมีลูกคนเดียวเท่านั้นคือปอนแกเคยบอกฉันเองไม่ใช่เหรอถ้าลูกสาวแต่งงานออกไปแล้วก็เหมือนคนนอก งั้นตอนเนี้ยแกกับฉันก็เป็นคนนอกซึ่งกันและกันเถอะ ปอน ไปเถอะลูกแม่อยากกลับบ้านแล้ว
ได้ครับแม่งั้นเรากลับบ้านกันเถอะครับ
เออไปก็ไปเลยนะแล้วไม่ต้องกลับมานะคิดว่าฉันจะง้อเหรอฮะเงินไม่เอาก็ได้เว้ยไปเลยนะ
ได้เงินมาไหม
ได้ที่ไหนล่ะ
ตองทำไมตองโง่แบบนี้เนี่ยเงินล้านมันหายไปแล้วนะ
อ้าวแล้วตองจะไปรู้ได้ไงว่าจะเป็นแบบนี้อะฮะถ้ารู้เนี่ยไม่กลับมาให้พี่ด่าแบบนี้หรอก
เถียงเหรอเถียงเหรอ
นี่ พี่ตบตองทำไมอะฮะนี่ตองเจ็บนะพี่ตบตองแบบนี้ได้ยังไง
ตบไม่ได้เหรอตบไม่ได้เหรอ พี่เป็นผัวตองนะทำไมพี่จะตบไม่ได้
แต่ตองเป็นเมียพี่นะ
เป็นเมียเหรอฮะเถียงเหรอฮะ
คนอกตัญญูต่อพ่อแม่สุดท้ายชีวิตไม่มีทางมีความสุข